พระองค์ การทำจิตใจให้สงบก็ไม่ใช่เรื่องยาก ขอทุกคนจงระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีองค์ปฐมเป็นประธานพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายและก็บุญกุศลของเราที่สั่งสมมาทุกภพทุกชาติ จงมารวมที่ใจของเราวันนี้ขอให้จิตใจของเรามีความมั่นคง ในคุณของพระรัตนตรัย ถ้าทุกคนทำจิตของตนเองให้สงบให้สะอาดให้สว่าง ให้มั่นคงต่อคุณพระรัตนตรัยบุญกุศลเนี่ยจะส่งให้ท่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การทำใจให้เป็นพระก็คือระลึกถึงพระพุทธเจ้า ไว้ในใจของเราแล้วก็ภาวนาว่าพุทธ หายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโธ หายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกว่าโธ ถ้าจิตใจของทุกท่านสงบจริงๆนะสงบสะอาดชั่วขณะหนึ่งนี้ เกิดธรรมปิติขึ้นในจิตในใจ เมื่อเกิดธรรมปิติเกิดขึ้นในใจเนี่ยก็ขอทุกคนจงตั้งจิตอธิษฐาน บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้เนี่ย ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สิ้นภพสิ้นชาติได้พ้นทุกข์พ้นโศก ขอกุศลผลบุญเนี่ยจงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้มีผลสำเร็จได้เสวยผลบุญตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ชาติไหนๆก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท้า เข้าสู่พระนิพพาน ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด หากยังไม่ถึง ซึ่งพระนิพพานเพียงใด หากข้าพระเจ้าทั้งหลาย ยังเวียนเกิดเวียนตาย ในวัฏสงสารนี้ ขอคำว่าไม่มี ขอคำว่าไม่ดี ขอคำว่าไม่ได้ ขอคำว่าไม่สบาย จงอย่าบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุ ต่อไปก็ในลำดับต่อไปก็จะอาราธนานิมนต์หลวงปู่ ครูบาอาจารย์พระเถราเถระได้โปรยดอกไม้ ท่านมหา เอาไมค์ไปทางโน้น
ทิยา เร สกยา นวัตโน เอวังตวังวิจโย หิเจ สุสยมังคะเลอปราจิตปาลังเกเสเส วิป คะเลอภิเสก สัพพพุทธานัง บัตตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปะสโหติตังสุขโนสุโม โต จะจุเยต พระมจาริสุปตาขินังกายกรรมังวา กัมมังปตากินังปตากินังมโนกัม บันเทเตปตากินาปตากินา อัตวา ปันตาเตปตากิเนจยันโตปติมเรสกยานังนันทวัตโน วันตวังวิจย อภิเส สัพพพุทธานังอาคาป ตโตปโม นาค ตังสมังคลังสุปปะ ธรรมพระม เลสมตากินังกายกรรมวาจากรรมปตากินังปตา กินังมโนกรรมัง เตปตากินาปตากินานิกัตวานร ตาเตปตากิเนจยันตโพธิยามร สักยา นันตวัตโนเอวัง วังวิจย หหิจยาสุสยมัง เลอปราจิตปาลังเกเสเสปตวิ กะเร อภิเสก สัพพพุทธานังอาคัม ตปโมทติสนาค ตังสุมังคลังสุปะ ตังสุ ติตังสุขัน สุโมโห ต จะจุญเย พระมจา สุปตากินังกายกรรมัง ยากัมมังปตากินังวังวิจย หหิจยา วิป คะเล อภิเสก สัพพพุทธานังอา บัตตปโมทติสุนัขขตังสมังคลังสุปปาสโหติตังสุขโน สุโมโห ต จะจุเย กยานันนันวัตโน เอวังตวังวิ หหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิต ลังเกเสเสปตวิป คะเลอภิเส นันนันนวัตโน เอวัง วิจย หหิจยาสุจยมังคะเลอป รังสัพพะตังสุ สุข เอทังพระมจาริสุปัน กินังกายกรรมังวาจากรรมังปตัก นามปตากินังมโนกรรมังปเนติปทากินาปทากินานิกัตวานรัป ตาเตปทากิเนจยันโตโพธิยามเร ยานังนันเดวัตโนเอวังตวังวิ โย หหิจยาสุจยมังคะเลอปรา บาลังเกเสเสปทวิป คะเลอภิเสเกบพุทธานังอาคาปัตตปโมทติสุนัข ตังสมังคลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโม โตจะจุญเยธัมพระมจาริสุปทากินังกายกรรม เอนะมโมทานังอาคาม โต โมทติสุนัข ตาตังโส ติตังสุขโน
พระที่นั่งอย่าเพิ่งลุกนะครับเดี๋ยวท่านเจ้าภาพจะถวายจตุปัจจัยเลย แล้วท่านก็ได้นิมนต์ฉัน ลำดับแรกขอเจริญพร คุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้มาถวายจตุปัจจัย ลำดับที่สองป้านางทัน ป้ามอง อากลาง ลำดับที่สาม แม่ศรีทันธนาพรชัยเจรักป้ากิมใส ลำดับที่สี่พี่แมวพี่อู๊ดป้าประเทืองพี่ป้อมพี่ บัตร ลำดับที่ห้าโยมพ่อจรูนฤทธิบัณฑิตพร้อมทั้งครอบครัว ลำดับที่หก แม่สุมนป้าอาจ สุธิพินโย เอาท่านผู้ว่าจะถวายก็ถ่ายรูปไปที่ระลึกด้วยถวายหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ลำดับที่ 7แม่ทองสุข ลำดับที่10ปู่คณะปู่นาราย คณะจังหวัดสมุทรปราการได้น้อมนำถวายจับต่อกันโยม อาโยม ป้าสุนีอาท่านอำเภอเมืองท่านอำเภอเมืองเชิญด้วย เอาโยม ที่นี่ โยมไม่ถวายเลยเดี๋ยวอาตมาถวายเองเลย โมติตัวลุงเอาหลวงพ่อ ดอกไม้วางที่หน้าโต๊ะหมู่ละโยม ดอกไม้ ครับ เอาถวายพระสงฆ์สามเณรที่เดินทางมาร่วมงาน ขอ และท่านอาจารย์พระครูสิริปริยติการเจ้าหน้าอำเภอเมืองศรีสะเกษร่วมทำบุญด้วยในการหล่อพระครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพนะครับและท่านอาจารย์พระครูผาสุกิโกศล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองวัดพันธาร่วมทำบุญหล่อพระใหญ่ในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน500 บาท และโยมป้าสุดา เป็นพี่สาวท่านอาจารย์พระครูสนองหรือท่านอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สนองพินันโตร่วมทำบุญหล่อพระด้วย200 บาทพร้อมทั้ง ขันหมาก ที่ทองเหลือง อาจารย์พระมหาสิทธานสิทธิวโรปริญญาธรรม6ประโยคเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมทำบุญ500 บาทก้าวกับผมขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพจริง ลำดับต่อจากนี้ไปขอเจริญพรญาติโยมได้รับพร แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรและก็จะได้ชมการลำบวงสรวงเป็นลำดับสืบไป เดี๋ยวให้พรแป๊บหนึ่งนะให้พรเสร็จแล้วก็จะได้ลำต่อนางลำ ใครจะถวายส่วนตัวหลวงปู่เกลี้ยงก็เชิญนะโยมนะ โยมพี่อ้อย พระสุนทรที่เอาพระมาขอพระมาหน่อยที่จะเป็นของที่ระลึกท่านผู้ว่าและนายอำเภอ ที่ให้เอาเดินทางมาที่เป็น รูปหลวงปู่เกลี้ยงอ่ะ ที่เป็นกล่องใหญ่ๆ เอาโยม รับพรก่อนแล้วก็ลำแป๊บหนึ่ง